หลังจากเราเติมโค้ดไปนะครับทุกคนเพชรนะครับก็จะเด้งมาอยู่ในกล่องจดหมายของเราเลยนะครับนี่เลยนะครับผมสำหรับ 16,000 เพชรนะฮะแล้วก็จะมีในส่วนของบัตรสร้างห้อง5ใบด้วยนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเรามากดรับกันเลยดีกว่านะครับกดรับกันเลยนะครับนี่นะครับผมได้มาแล้วนะครับสำหรับ 16,000 เพชรนั่นเองนะครับแล้วก็บัตรสร้างห้อง5ใบนะครับผมถ้าใครนะครับอยากได้เพชรฟรีๆแบบพี่นะครับก็อย่าลืมนะครับดูคลิปนี้ให้จบนะครับและก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้พี่ด้วยนะครับผมถ้าไม่กดไลค์คลิปนี้ให้พี่พี่ขอให้ไม่ได้โค้ดนะครับผม สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Lost Easy กันอย่างเช่นเคยนะครับผมวันนี้ครับมาอยู่ในเกม ฟีฟาย กันอย่างเช่นเคยนะครับก็วันนี้นะครับทุกคนครับเกม ฟีฟาย นะครับมีโค้ดอัปเดตมาใหม่นั่นเองนะครับก็โค้ดนะครับเพิ่งอัปเดตมาล่าสุดเลยก็จะมีในส่วนของโค้ด skin ปืนแบบถาวรครับผมแล้วก็โค้ดกระเป๋าครับแล้วก็จะมีในส่วนของโค้ดท่าทางกันด้วยนะครับทั้งหมด3โค้ดนะครับผมถ้าใครอยากได้โค้ดนี้นะครับก่อนอื่นเลยกดไลค์คลิปนี้ให้พี่ก่อนเลยนะครับถ้าไม่กดไลค์ให้พี่พี่ก็ไม่แจกโค้ดนะครับผมนะครับกดไลค์เลยถ้าน้องๆกดไลค์แล้วเดี๋ยวเราไปแจกโค้ดกันนะครับแต่นะครับก่อนเราแจกโค้ดกันนะครับพี่ขอแจ้งกิจกรรมนิดนึงในคลิปนี้นะครับพี่มีการแจกเพชร 1,060 เพชรครับจำนวน 10 รางวัลนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีการแจกในส่วนของเป็นแพ็กเกจครับก็จะเป็นในส่วนของแพ็กเกจลูเวต้าตัวนี้เลยนะครับผมจำนวน5แพ็กเกจครับก็จะได้รับตัวอย่างของตัวละครนี้เลยนะครับได้ทั้งชุดนะครับแล้วก็ตัวละครนั่นเองนะครับได้หมดเลยเนาะนะครับแล้วก็นะครับพี่มีการแจกในส่วนของเป็นตัวละครอาโลกนั่นเองนะครับผมจำนวน5แพ็กเกจเหมือนกันนะครับก็ราคา 1,999 เพชรครับต่อ1แพ็กเกจเนาะนะสำหรับตัวนี้ก็จะได้รับทุกอย่างของตัวละครนี้เหมือนกันเลยนะครับก็ได้ทั้งชุดนะฮะแล้วก็ตัวละครนั่นเองนะครับได้ครบเหมือนกันเลยนะครับผมโอเคนะฮะแล้วก็พี่จะมีการแจกในส่วนของเป็น skin ปืนครับเป็นแบบถาวรครับผม1กระบอกครับสามารถเลือกรับได้เลยนะครับอยากได้กระบอกไหนบอกพี่มาได้เลยนะครับพี่จะทำการสุ่มให้นะครับผมได้ทุกกระบอกเลยนะครับที่มีอยู่ในนี้นะครับไม่ว่าเป็นแบบใหม่นะครับหรือว่าแบบเก่าก็แล้วแต่นะฮะ ได้หมดเลยเนาะนะครับโอเคนะฮะแล้วก็พี่จะมีการจัดส่งของขวัญให้น้องๆนะครับที่คอมเมนต์ UID ในคลิปนี้นั่นเองนะครับใครคอมเมนต์ UID ในคลิปนี้ก็รับของขวัญได้เลยพี่ทำการจะส่งไปให้นะครับผมได้ทุกอย่างเลยนะครับที่มีอยู่ในนี้นะครับ ไม่ว่าเป็นบัตรเปลี่ยนชื่อครับผมหรือว่าท่าทางนะฮะหรือว่าเป็นชุดก็แล้วแต่นะครับได้หมดเลยเนาะนะครับโอเคนะฮะแล้วก็นะครับพี่จะมีกติกานะครับในการรับของรางวัลพวกนี้ทั้งหมด4ข้อครับกติกาข้อแรกครับกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นั่นเองนะครับแล้วก็กติกาข้อที่2กดติดตามกดกระดิ่งช่องของผมนั่นเองนะครับแล้วก็ข้อที่3ครับคอมเมนต์เหตุผลว่าทำไมถึงอยากได้นะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายคอมเมนต์ชื่อ Facebook แล้วก็ UID ของตัวเองเอาไว้นะครับง่ายๆแค่นี้เลยนะครับสำหรับกติกา4ข้อไม่ยากเลยนะครับผมโอเคนะถ้าอยากได้ของรางวัลกันก็อย่าลืมตามกติกาพี่บอกไปด้วยเนาะนะครับเดี๋ยวพี่พาดูโค้ดกันนะว่าส่วนของโค้ดวันนี้มีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเรามาเริ่มกันที่ใน2 skin ปืนกันเลยดีกว่านะครับ skin ปืนครับผมเป็นใน2 AK มังกรกระบอกนี้เลยครับเป็น AK Flaming Dragon บวก damage 2อัตราการยิง1แล้วก็ลบ magazine 1นั่นเองนะครับสำหรับกระบอกนี้นะครับก็เป็น AK Flaming Dragon นั่นเองนะครับผมโอเคนะฮะแล้วก็จะมีในส่วนของเป็น SCAR ชมพูนะนี่เลยนะเป็น SCAR ชมพูครับเป็นในส่วนของ SCAR Cupid Love นะครับบวก damage 1อัตราการยิง2ลบระยะ1นะฮะสำหรับกระบอกนี้นะครับแล้วก็ท่าทางครับผมเป็นในส่วนของเดี๋ยวเราเริ่มที่ในส่วนของกระเป๋าก่อนดีกว่ากระเป๋าครับก็เป็นในส่วนของกระเป๋าเพ่หลามใบนี้เลยนะครับนี่นะครับเป็นกระเป๋าเพ่หลามใบนี้เนาะนะครับนี่เลยนะ1ใบนะครับนี่นะฮะก็ประมาณนี้นะสำหรับกระเป๋าพี่หลามแล้วก็ท่าทางก็เป็นในสองท่าทาง Baby Shark อะไรนี้เลยนะครับนี่นะ Baby Shark จุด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  Baby Shark จุดจุดจุด ประมาณนี้นะครับสำหรับท่าทางนะครับแล้วก็นะครับถ้าใครอยากได้โค้ดครับก็รอดูคลิปนี้ให้จบไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวพี่จะบอกนะฮะว่าในสอง item code อยู่ตรงไหนนะครับก็รอไปเรื่อยๆเนาะนะครับเดี๋ยวตอนนี้ครับพี่ขอพาไปในส่วนของการอัปเดตเกมก่อนดีกว่า ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ อย่างแรกนะครับที่อัปเดตเข้ามาก็จะเป็นในส่วนของเป็น Legend of the Gun นั่นเองนะครับนี่เลยนะครับเป็นในส่วนของ Legend of the Gun ก็เป็นกิจกรรมใหม่เนาะนะครับสำหรับนี้เล่นง่ายมากเลยนะครับ แต่นะครับราคาการสุ่มอาจจะ พูดได้ว่าแพงไปนิดนึงนะแพงนิดนึงนะพูดได้ว่าแพงไปนิดนึงก็ได้นะครับสำหรับอันนี้นะฮะนะครับ อันนี้ก็ สำหรับใครนะครับที่สุ่มแล้วได้ใน2โทเค็น Booyah ตรงนี้เนาะก็สามารถเอาไปแลกใน2ปืนถาวรได้ฟรีเลยอันนี้คือแบบดีจริงๆนะครับนะครับแล้วก็นะครับจะมีในสอบเป็นกิจกรรม เติมเกมกับ d t แทนะแต่อันนี้เป็นกิจกรรมเติมเกมกับ d t แทนะก็ d t แท X ฟีฟาย เติมเกมผ่านเบอร์ d t แทนะตั้งแต่1บาทขึ้นไปด้วยเบอร์ d t แทรับที ไปเป็นกล่องนะครับเป็นกล่อง d t แทเนาะนะครับรับที่มากมายเลยนะครับอันนี้ก็ อันนี้สำหรับ Android เท่านั้นนะพี่ใช้ iPhone พี่เข้าไม่ได้นะครับพี่ใช้ iPhone นะทุกคนนะครับอันนี้ขอปล่อยไปก่อนก็แล้วกันเนาะเพราะว่าพี่ใช้ iPhone นะพี่ก็ไม่มีมือถือ Android ด้วยนะครับโอเคนะฮะแล้วก็จะมีในสองเป็นกิจกรรมปืนใหม่นี่เลยนะครับเป็นลูกซอง M1887 นะครับบวกอัตราการยิง2บวกความเร็ว reload 1แล้วก็ลบเป็นยำนะสำหรับวันนี้นะเฮ้ยคือดีจริงแล้วก็สำหรับใน2 Legend of the Gun นะก็สามารถเอานี่คืออ๋อเป็นหน้า Free Fire Esport เฮ้ยโอ้โหอ้าว อ๋อตกใจหมดเลยนะครับนี่นะครับเป็นในสองThe Gang นะครับ look wow นะครับนี่เลย item ชุด proud of you นี่ยิเค โอ้โห item ชุด wow proud of you ว่ะยิเคเฮ้ยเฟี้ยวเฟี้ยวหล่อเท่หล่อเท่นะครับแล้วก็จะมีในสองเป็น ไหนโทเค็นแลกปืนนี่เลยนะครับนะหนึ่งกับหนึ่งอันนะฮะสามารถแลกได้ทุกปืนที่มีอยู่ในนี้เลยนะครับเห็นไหมนะครับปืนดีๆทั้งนั้นนะครับโอเคนะฮะแล้วก็จะมี2กิจกรรมนี่แหละนะไปเข้าไปดูกันนะครับนี่เลยกิจกรรมนี้นะก็เหมือนกิจกรรมที่สุ่มคาบุกิรอบก่อนเลยนี่เก็บเป็นเก็บรูปภาพเนาะนะครับนี่ของรางวัลก็จะมีประมาณนี้นะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมี VSS ด้วยนะครับทุกคนครับไม่มี VSS ด้วยว่ะเฮ้ยเฟี้ยวว่ะ VSS อันนี้ถ้าพี่จำไม่ผิดมันจะบวกเกี่ยวกับเจาะเกราะอะไรอย่างนะถ้าจะไม่ผิดนะแค่5ครั้ง100เพชร1ครั้งก็125เอ้ย25เพชรนะ125ผีเลยโอเคเดี๋ยวเรากด5ครั้งเลยดีกว่าครับกดไป มาจะปุ๊บก็เกลือปั๊บนะทุกคนครับโอเค5ครั้งต่อไปครับผม เฮ้ยได้โทเค็นเลยฮะเอ้ยได้โทเค็นมาแล้ว1อันนะครับผมอีก5ครั้งครับเฮ้ยได้โทเค็นอีกอันแล้วนะครับเฮ้ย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 หล่อเท่นะครับแล้วก็ของรางวัลก็จะมี2เป็น skin ลูกซองแล้วก็หินแปลงร่างแล้วก็จะมี2เป็นน่าจะเป็นกล่องสุ่มเนาะอันนี้นะฮะ โอเคนะครับโอ้โหเกิดอีกว่านี่นะครับ อีก5ครั้งครับผมเฮ้ยได้โทเค็นอีกแล้วเฮ้ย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 นะฮะอีก5ครั้งครับผม รอบนี้เกลือฮะโอเคนะครับอีก5ครั้งครับผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยมาว่ะเอาว่ะเฮ้ยเฮ้ย อ่ะอีก5ครั้งโอ้โหรอบนี้ไม่มาครับ อีก5ครั้งครับผมโอ้โหไม่มาฮะรอบนี้ไม่มา หา ก็ของรางวัลตอนนี้เราได้อยู่โอ้ย46อันแล้วนะตอนนี้โอเค5ครั้งครับผมไม่มาฮะ นะเริ่มสึกวันนะฮะอีก5ครั้งครับผม เอ้ยได้เป็นรูปนะเป็นรูปเป็นรูปเป็นรูปเฮ้ยรูปนี้ดีรูปนี้ดีนะครับรูปแรรูปแรนะครับแรแน่นอนในอนาคตนะครับอีก5ครั้งครับผม คิดว่าสมควรพอบอร์ดครับเราสมควรพอไหมครับทุกคนครับพี่สมควรพอไหมครับน้องๆครับโอเค19ครั้งครับผม เฮ้ยได้ท่าทางปั๊มมิดอัพนะครับวันนี้ก็เกลือกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคนะฮะเดี๋ยวขอส่งรูปโปรไฟล์ตรงนี้ไปห้องแต่งตัวก่อนก็แล้วกันนะฮะเฮ้ยอันนี้ได้มาแล้วอันนี้ขอส่งห้องแต่งตัวนะครับนี่นะฮะก็เลือกสิทธิ์หมุนนะครับนี่นะฮะเฮ้ยเอ้ยได้โทเค็นเฮ้ยพันเพชรพันเพชรได้แล้วครับทุกคน พันเพชรคือแบบหล่อเท่หล่อเท่ครับทุกคนครับหล่อเท่พันเพชรพันเพชรนะครับโอ้โหคนอื่นหมด 6-7 พันเราหมดพันเพชรโอ้โหหล่อเท่หล่อเท่จริงๆเลยโอ้โห เดี๋ยวอีก เฮ้ยโอ้โห คือพี่ตอนนี้พี่อยากได้ VSS มากนะครับตอนนี้นะคือโอ้โห โอเคส่งมาห้องแต่งตัวนะครับนี่นะ ก็กดเลือกทั้งหมดไปเลยกดไปนะครับนี่นะประมาณนี้นะฮะก็กดรับลูกซองก่อนเลยดีกว่านะครับนี่นะครับเป็น M187 Rapper นั่นเองนะครับนี่นะโอ้โหเป็น Rapper Under World ปะใช่ Rapper Under World นะครับนี่นะกดรับไปนะครับ ได้มาแล้วแล้วก็หินแปลงร่างครับผมรับไปก็กล่องศพครับ Dead Bed นี่ครับนี่นะฮะแล้วก็เป็นแอปบอร์ดนะครับ อันนี้RU บอร์ดอ๋อนะครับนี่โอ้โห ครบนะฮะขาด VSS นะครับตอนนี้ VSS เราจะทำยังไงได้บ้าง VSS คืออยากได้อยู่นะอยากได้ VSS อยู่นะครับโอเค5ครั้งไปก็แล้วกัน ไม่ได้ได้ยากมาก VSS พี่ดูทรงแล้วนะครับว่าได้ยากจริงเพราะมันเป็นสีทองนะครับโอเคอีก5ครั้ง พี่สุ่มอีก5ครั้งอีก500เพชรนะฮึบไม่ได้ครับผม อีกครั้งหนึ่งครับ ไม่ได้ครับผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อีกครั้งครับครั้งสุดท้ายโอ้โหหมดแล้วฮะหมดแล้วฮะหมดแล้วนะครับโอเคนะครับประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวกดเลือกไว้ให้หมดเลยนะครับนี่นะกดไปเลยVS High ครับทุกคน โอ้โห VS ไม่มาเลยครับทุกคนครับ VS ไม่มาเลยครับผมนี่นะโอ้โหอยากแต่บอกตรงอยากได้ VS มากนะครับ เฮ้ยไม่ได้เหรอไอสิ่งที่เราอยากได้มันไม่ได้นะครับ อีกครั้งหนึ่งครับผม เฮ้ยคือ VS ไม่ได้จริงดินะครับ ฮึบโอ้โหเอ้ยได้รูปโปรไฟล์ได้พื้นหลังเฮ้ยพื้นหลังเอาอยู่นะเอ้ยได้โอ้โหรูปโปรไฟล์แล้วนะครับ ไปโอเคสำหรับ VS ไว้คลิปหน้าก็แล้วกันนะ VS พี่ไม่แน่ใจว่าบวกอะไรน่าจะบวกพวกอัตราการยิงแหละแล้วก็เดี๋ยวเราดูลูกซองกันหน่อยดีกว่านะครับลูกซองไหน ไหนเอ่ยลูกซองลูกซองลูกซอง นี่นะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหล่อเท่หล่อเท่นะฮะกดสวมใส่ไปเลยดีกว่า หล่อเท่ นี่นะเป็นโซ่นะครับทุกคนครับเป็นโซ่ครับผม หล่อเท่จริงๆเลยโอ้โหมีไฟด้วยเป็นลูกซองไฟม่วงนะนะได้ชื่อใหม่คืออันนี้มาแทนที่อันนี้เลยนะครับผมบอกเลยมาแทนที่ลูกซองดีแท็กเลยนะครับแล้วก็กล่องดวงใจนะครับขอดูกล่องดวงใจก่อน สำหรับกล่องดวงใจนะนี่อุ้ยอ๋อมันไม่มีเอฟเฟกต์นะครับแล้วก็ airboard ครับผม airboard ครับ airboard อยู่ไหนเอ่ย airboard อยู่ไหนครับ airboard อยู่ไหนครับนี่เฮ้ยมีเอฟเฟกต์ด้วยเอ้ยหล่อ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 แล้วก็ร่มชูชีพครับผมร่มชูชีพก็อันนี้นะครับเอ้ยโอเคได้อยู่ได้อยู่นะครับโอเคนะครับก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับสำหรับไอเทมโค้ดครับอยู่ด้านล่างคอมเมนต์เลยนะครับใต้คอมเมนต์ปักหมุดครับพี่ปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมเอาไปเติมกันด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบายปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆหล่อเท่นะคลิปนี้หล่อเท่